เขาบอกว่าควายของอุทัยธานีคือหนึ่งความลำตัว
ถูกครับ
ใหญ่
ครับเล็บหนา
เล็บหนา อ่ะแล้วไงต่อคะน้องชัย
กระดูกแข้งขาดีครับ
ค่ะเรามาชมอีกหนึ่งแม่พันธุ์นะคะของโชคชัยควายไทยนะคะซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นควายเหล่าพื้นบ้านของอุทัยธานีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือน้องชัยได้มายังไงอะไรคะเล่าประวัติของน้องอันนี้ชื่ออะไรนะคะแม่งาม
เออ แม่งามครับ
แม่งามน้องชัยไปเจอแม่งามยังไงอะคะ
เออผมเห็นเขาเป็นควายที่ ส่งลูกดีครับแล้วก็ไปขอแบ่งเขามาเขาก็เลยแบ่งให้ผมมาเลี้ยงครับ
อืม ตัวนี้คือถือว่าเป็นเข้ามาเป็นตัวที่สองในอ่าการเลี้ยงควายงามหรือเปล่าคะน้องชัย
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ก็คือตัวแรกคือเป็นเนื้อทอง
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือเป็นตัวที่สองที่เราจะเริ่มพัฒนาควายงามแบบจริงๆจังๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้ถือว่ามีลูกติดออกลูกมาแล้วด้วย
ใช่ครับลูกตัวเมียด้วยครับ
ลูกตัวเมียนี่คือสายพันธุ์ไหนคะลูกเขา
เออเป็นลูกของใหญ่หางนาครับ
โอ้ใหญ่ห้างนาด้วย
ใช่ครับเป็นลูกสาวเขา
โอ
ทับจริงด้วยนะครับ
้ คือแบบว่าดูแม่แล้วก็สังเกตดูลูกแม่เขาอาจจะไม่สูงไม่ใหญ่มาก
ใช่ครับ
แต่การส่งลูกที่ค่อนข้างที่จะดีอันนี้อันนี้คือชัยมองว่าการที่จะพัฒนาสายพันธุ์อย่างเงี้ยเราต้องมีพ่อพันธุ์ที่มีที่ดีด้วยอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ดูลูกของเขานะคะแข้งขาอันนี้กี่เดือนแล้วคะลูกของเขา
ลูกเขาเพิ่งได้สองเดือนเองครับ
สองเดือนดูแข้งขาความใหญ่ของเขาและอย่างเราหันมากลับมาที่แม่งามตัวนี้ถือว่าเป็นแม่ประจำฟาร์ม
ครับ ครับ
ของเราอีกหนึ่งตัว
ครับ
และตัวนี้คือเรามองเห็นจุดเด่นของเขาคือยังไงคะนอกจากการส่งลูกที่ดีแล้วหรือว่า เราดูยังไงต่อคะ
คือหนึ่งเป็นควายเก่าของอุทัยเลยครับมันมันควรอยากอยากเก็บไว้ครับเพราะมันหาไม่ค่อยได้นะครับควายเก่าๆของอุทัยนะครับ
ค่ะ
ส่วนมากเขาถูกขายกันออกกันหมด
อ๋ออันนี้คือเป็นควายเหล่าอุทัยดั้งเดิมเลยใช่ไหมคะตามชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ดั้งเดิมเลยครับ ใช่ครับ
เขาประมาณกี่ปีอะคะตัวนี้แม่งาม
ประมาณหกปีนะครับ
หกปีแล้ว
ครับ
ก็ถือว่ายังค่อนข้างที่จะเป็นวัยสาวเต็มตัว
ครับ
ก็ลูกประมาณ ก็อาจจะประมาณสองตัวอันนี้ตัวที่สอง
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้อันนี้เขายังโตได้นะคะเพราะว่าอุ้งมะพร้าวของเขายังไม่เต็มที่ยังหย่อนอย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เขามองว่าเขาสามารถที่จะโตได้อีกโอ้หกปีเองเขาบอกควายโตเต็มที่นี่กี่ปีนะคะเจ็ดเจ็ดปี
เจ็ดปีครับ
เจ็ดปีเขายังโตได้อันนี้เราเคยวัดของเขาไหมคะว่าความสูงของเขาประมาณเท่าไหร่
เอ่อประมาณร้อยสี่สิบบวกครับ
โอ้แต่อันนี้คือเหมือนก้นกระดกอย่างนี้คือเขายังไปได้อีกนะคะหรือว่า
ครับ
โอ้โหดูนะคะอันนี้เป็นควายเหล่าดั้งเดิมของคนอุทัยธานีเลย เขาบอกว่าควายของอุทัยธานีคือหนึ่งความลำตัว
ถูกครับ
ใหญ่
ครับเล็บหนา
เล็บหนาอ่ะแล้วไงต่อคะน้องชัย
กระดูกแข้งขาดีครับ
อืมหน้าตาดูหน้าตาด้วยนะคะ
ครับ เนี่ยครับ
โซนของเขาจะเป็นแบบหน้าตาคล้ายๆกันเหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่ครับ
จากที่คุณแม่เคยเจอดูควายของโซนอุทัยธานีคือเรื่องหน้าตาสีผิว
ครับ
ลำตัวแข้งขา ดูอย่างตัวนี้นี่อาจจะออกสีค้ำๆแต่ถือว่าเป็นควายเหล่าดั้งเดิมเลยของอ่าอุทัยธานีเขาส่งลูกมาอยู่กับน้องชายนี่คือหนึ่งตัว
ครับ ใช่ครับ
หนึ่งตัวสองเดือนไปแล้วเขาบอกว่าแม่พันธุ์ที่เราต้องดูนี่ดูดูนอกจากดูหน้าอกแล้วก็ดูรังนมแล้วเราต้องดูตรงส่วนต่างๆด้วยใช่ไหมคะน้องชาย
ใช่ครับ
เรื่องสรีระอะไรของเขาด้วยเหรอคะหรือว่า
ครับครับใช่ครับการอุ้มท้องด้วยครับพูดถึงดูหุ่นก้านเขาลำตัวลึกหนาดีครับ
อย่างคุณแม่อย่างเงี้ยคืออยากจะริเริ่มเลี้ยงควายอย่างเงี้ยน้องชายมองว่าเราจะริเริ่มจากจุดตรงไหนก่อนนะคะน้องชายในความคิดของของน้องชายในฐานะน้องชายก็เพิ่งจะริเริ่มเลี้ยงควายควายงามสองปีใช่ไหมคะ
ครับ
เริ่มสองปีอย่างเงี้ยจุดเริ่มต้นของน้องชายคือเราจะพัฒนายังไงต่อคะ
คือหนึ่งเน้นแม่ไม่จำเป็นว่าต้องสูงถึงร้อยห้าสิบร้อยหกสิบหรอกครับ บางทีแม่ร้อยสี่สิบกว่าๆก็ให้ลูกดีได้ครับอย่างเช่นหนึ่งดูรังนมครับ
อืม ค่ะ
น้ำนมที่ดีครับ
ดูรังนมนะคะแล้วก็ดูหน้าอกของเขา
ครับ ครับ
นี่นะคะคือเราสังเกตง่ายๆคือนี่ลูกของเขาส่งมาแล้วนะคะอันนี้คือเป็นลูกของใหญ่ห้างนา สองเดือนกว่าๆเอง
ใช่ครับ
แต่ความสูงความยาวของแข้งขาของเขาค่อนข้างที่จะดีหลังนี่นะคะดูและที่สำคัญเพศเมียด้วยนะคะตัวนี้ โอ้โหแข้งขาเขายาวมากเลยนะคะ <laughs> อย่างนี้เราก็มองว่าพ่อพันธุ์ที่จะมาผสมกันอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ว่าจะส่งลูกออกมาเป็นแบบไหนอะไรยังไง
ครับใช่ครับ
อืมอันนี้คือตัวนี้คือเป็นลูกของใหญ่ห้างนานะคะคือผสมจริงด้วย
ใช่ครับนี่คือทับจริงครับ
ทำจริงหูดูแข้งขาของเขา
ลูกสาวใหญ่ห้างนา
หูเป็นเพศเมียด้วยและอย่างเงี้ยถ้าอ่าท่านใดสนใจอย่างเงี้ยน้องชายนี่พอจะมีแบ่งปันแบบให้อ่าพี่น้องหรือว่าเกษตรกรหรือว่าท่านใดที่สนใจอย่างนี้บ้างไหมคะพอพอจะมีแบ่งให้มั้ง
อ๋อ มีมีครับมีครับอืม
อ๋อ ก็ยังพอมีแบ่งให้
ใช่ครับ
อืมราคาเป็นไงบ้างคะ
เออคุยกันที่หน้างานเลยครับ <laughs> ขออุ๊บ
อ๋อราคาน้องชายบอกว่าใครสนใจก็สามารถมาชมที่ฟาร์มโชคชัยควายไทยได้นะคะ
ครับ ครับ
ถ้าพอใจเราก็ซื้อไม่พอใจเราก็อ่า
ครับ
ไม่เป็นไร
ครับใช่ครับมาชมกันได้
เราก็ถือว่ามาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้อะไรอย่างนี้นะคะแต่ละสายพันธุ์แต่ละเหล่ากอมาไม่เหมือนกันอย่างนี้แต่ที่แน่ๆคือตัวนี้คือเป็นเหล่าพันธุ์ของจังหวัดอุทัยธานีเลย
ใช่ครับ ใช่ครับลูกของอุทัยธานีแท้ๆเลยครับ
อืม อย่างเงี้ยถ้าอย่างพี่อย่างเงี้ยไม่มีความรู้อย่างเงี้ยเรามาขอความรู้จากน้องชายนี้พอจะได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ก็คือสามารถแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะคะ
ครับ
และที่สำคัญนี่ตัวนี้ค่อนข้างที่จะนิ่งหน่อยแล้วนิ่งนิ่งหน่อยนะคะว้ายไม่นิ่งจริง
<laughs> ตกใจยอลูกสวย
<laughs> สวย
งามงามงาม
งามไม่งามไม่งาม ตัวนี้เขาเราสังเกตง่ายๆดูเมื่อกี้เราเห็นเนื้อทองไปแล้วดูขนมคิ้วของเขานะคะจะแตกต่างกันเหมือนกันนะคะอันนี้คือเป็นสายเหล่าพันธุ์แท้อันนู้นก็คือเหมือนแบบผ่ามาแล้ว
ใช่ครับ
เนื้อทองมีการผ่ามาแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้คืออันนี้เป็นควายเหล่าดั้งเดิมนะคะคือค่อนข้างที่จะเปรียวหน่อยดูเราจะดูนี่ก็ดูอุ้งมะพร้าวของเขานะคะดู
ใหญ่มากเลยครับลูกมะพร้าวเขา
ใหญ่ อุ้งมะพร้าวใหญ่นะคะดู
อกกว้าง
ใช่ดูลำตัวยาวหน่อยนะคะตอนนี้คือลูกเขากินนมนะคะคือสรีระค่อนข้างที่จะผอมไปนิดนึงใช่ไหมคะเพราะว่าลูกเขากระตุ้นนมอยู่แต่รังนมของเขาใหญ่มากเลยนะคะเอามาดูรังนมกันดีกว่า
ครับ ครับ
โอ้สองเดือนกินนมเป็นยังไงบ้างหืมชื่ออะไรเนี่ยตัวนี้ นี่ดูดนม
ยังไม่มีชื่อเลยครับพี่
ดูดนมแต่ชอบลูกของเขามากเลยนะคะเนี่ย
เชื่องครับเชื่อง
เชื่องเลยใช่ไหมเชื่องไหมเชื่องจริงๆนะคะตัวนี้ลูกของเป็นลูกสาวของใหญ่ห้างนานะคะตัวนี้เชื่องจริงๆเลย ตัวนี้แล้วอย่างนี้เราจะหามาเพิ่มอีกไหมคะน้องชัย
ก็ น่าจะเอาเข้ามาอีกครับ
อืมคือ
ถ้าแต่ต้องดูที่ถูกใจครับ
อ๋อเราจะเก็บมาเป็นแม่บล็อกของเราอีกอะไรเงี้ยประจำฟาร์มของเราอย่างเงี้ยเหรอคะ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ ครับ
อย่างนี้เท่ากับว่าการที่อ่าจะเป็นแม่พันธุ์แม่บล็อกอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นจะต้องใหญ่ใหญ่โตในความคิดของน้องชัย
ครับ
คือแบบแม่อาจจะไม่ใหญ่โตมากแต่เน้นการที่อ่าส่งลูกการจ่ายลูกดีกว่าใช่ไหมคะโอ้เออก็
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ดูการให้ลูกครับ
ดูการให้ลูกดูอย่างตัวนี้นะคะนี่นี่คุณลูกของลูกสาวใหญ่ห้างนาตัวนี้ความสูงความยาวของเขายาวจริงๆเลยนะคะตัวนี้อุ้ยชอบตัวเนี้ยปล่อยไหมเนี่ยตัวเนี้ย
<laughs>
ตัวนี้สองเดือนสองเดือน สอง
ประมาณสองเดือนแหละครับ
สองเดือนโหดูนี่นะคะดูแข้งขาของเขาดูเล็บเท้าโอ้แต่ลูกใหญ่ห้างนานี่เขาก็ส่งลูกออกมาสวยเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ ครับ
ดูดูขี้เล่นมากเลยนะคะเนี่ยขี้เล่นมากเลยอะ เราเลี้ยงผสมกันอย่างนี้ได้ไหมคะเนี่ยหรือว่าปล่อยตามๆกัน
เอ่อส่วน
วิธีการเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนเย็นก็มีกินอาหารข้นหน่อยครับให้บำรุงเพื่อจะให้นมแม่เขาดีและลูกเขาได้โตไวครับ
ค่ะ อืมอย่างที่คุณแม่มองในควายนี่ก็ค่อนข้างที่จะพอสมควรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราได้มีการให้อาหารเสริมอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะน้องน้องชัย
เอ่อมีเฉพาะให้อาหารเสริมเฉพาะชุดที่เอ่อควายสวยงามจริงๆครับ
อืม
ส่วนควายเนื้อก็ปล่อยธรรมชาติครับ
นี่นะคะเราก็ค่อยริเริ่มพัฒนากันไปนะคะจากจากน้องชัยนี่ก็คือได้ทั้งเลี้ยงควายเนื้อมาแล้วแล้วก็ริเริ่มมาเลี้ยงควายงามอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็มีความแตกต่างกันคนละแบบ
ครับ
วิธีการเลี้ยงคือการเลี้ยงแล้วก็เรื่องเวลาด้วย
ครับ
แล้วก็เรื่องมูลค่าราคาด้วยมีค่อนข้างที่จะแตกต่างกันพอสมควร
ใช่ครับ ใช่ครับผิดกันเยอะเลยครับ
ในมุมมองของชัยอย่างเงี้ยน้องชัยมองว่าในการที่คนหันมาเลี้ยงควายงามกันค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยน้องชัยมองว่าเป็นเนื่องจากสาเหตุอะไรหรือว่ายังไงอะคะน้องชัย
ในความคิดผมว่าควายไทยมันเริ่มจะสูญพันธุ์แล้วครับเขาก็เริ่มกลับมาพัฒนาใหม่ ถ้าเราไม่คิดจะพัฒนาตอนนี้ก็คงควายก็ต้องไปอยู่ประเทศเนาะ
อืม
เยอะอีกนะครับ เราก็จะไปดูซื้อกลับมาก็ไม่ไหวแล้วครับ
อืม อืมใช่ราคาค่อนข้างที่จะแรงแรงกว่าเดิมตอนนี้เราก็เริ่ม
<laughs> ครับ ราคาค่อนข้างสูงเลยแล้วครับ
โอ้ตอนนี้เราก็ริเริ่มกันไปเรื่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆเลยอย่างตัวเนี้ยเนี่ย
ใช่
น้องชัยมองว่าเราจะเก็บเป็น แม่บล็อกของเราไหมไหนๆก็เพศเมียแล้วตัวนี้
เอ่อ ก็อนาคตก็น่าจะเก็บอยู่ครับ แต่
อืม แต่ถ้าท่านใดสนใจก็
ใช่ครับถ้า
แล้วแต่ความความชอบ
ถ้าโดนใจก็ปล่อยอยู่ครับ
ใจ ใจใจอ่อนใจอ่อนอะไรอย่างนี้
<laughs> ถ้าโดนใจถ้าถ้าโดนใจก็ใจอ่อนเลย
แต่พี่ก็ชอบนะเขานิ่งมากเลยตัวนี้เขานิ่งมากเลยเนี่ยตัวเนี้ย อืมอืมนี่นะคะ ได้ลูกสาวด้วยตัวนี้ได้ลูกสาว แข้งขายาวมากเลยค่ะและที่สำคัญเป็นลูกของใหญ่ห้างนาค่อนข้างที่จะเหลือน้อยเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาเป็นลูกสายพันธุ์ไหนกับสายพันธุ์ไหนอะคะ
เอ่อเป็นลูกของแสนบ้านนาครับ
แสนบ้านนา
แสนบ้านนาเป็นลูกของเงินอุทัย
อ๋อก็คือมาทางอ่าพันธุกรรมสายเงินอุทัยเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้สายพันธุ์นี้พูดลักษณะเด่นของสายพันธุ์นี้ก็คือเรื่องหลังของเขา
ตรงใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ตรงนะลักษณะเด่นของเจ้านิลมังกรตัวนี้ค่ะมันมีลักษณะเด่นยังไงบ้างคะน้องชายตัวนี้
คือหนึ่งกล้ามเนื้อเยอะ
ค่ะ
เอ่ออกกว้าง
ค่ะ
ยาวตูดดีครับ
ค่ะ ตูดดีโอ้ดู
แล้วก็แข้งขาเขาใหญ่มาก